สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดี
ั
สวัสดี
ครับ
บนี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอนันทสานนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมกัปตันอำนวยทศานนท์ครับ เราสองคนเป็นผู้ร่วมกันประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนา SNAB Static Turbo เจ้าหนูสู้น้ำมันครับ
ครับ
เริ่มต้นก่อนถามกับพี่โก้เลยค่ะ
อืม
เกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
พี่ต้องโยนมาให้พี่หมู
อ่
พี่นัน
พี่หมูพี่นันนะคะ
า
เห็นเครื่องบินเนี่ยมันวิ่งขึ้นมันขึ้นได้ง่ายเหลือเกิน
อ
ปั๊บเดียวนะ
ค่ะ
ืม
ก็ให้มันแสดงเครื่องยนต์ต้องเนี่ย
ช่วง take off
take off 200 กิโลเมตรต่อถึงจะขึ้นได้นะ
ครับ
ฟิว
ใช่ไหม ก็ มาลองดูเครื่องยนต์นี่มัน ต้อง power มันมหาศาลนะ เราก็เลยมาอ๋อมันมีการมี ratio มันการไหลของลมเนี่ยผลักนะ
ค่ะ
ก็เรามาคิดทำตัวนี้ว่าน่าจะทำได้ธรรมดาเนี่ยคือ
อืม
ค่ะ
เราต้องการจะจัดระเบียบลม เพราะลมในท่อของไอ้เครื่องยนต์เนี่ยนะมันจะมีท่อหยัก
ค่ะ
ท่อหยักตัวนี้มันจะเป็นทำให้การไหลของลมเนี่ยมันช้าลง
ค่ะ
ถ้าเราผ่านตัวของเราปั๊บเนี่ยเป็นเกลียวปุ๊บวิ่งเร็วปุ๊บมันจะไม่ผ่านลด
อืม
friction ลดความเสียดทานในท่อ
อื
อืม
ม
ลมจะวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยหลักการ
อืม
ครับ
แต่
งั้นพี่โก้ถ้าหากว่าติดเจ้าตัว SNAB ลงไปในเครื่องยนต์ของเราแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
จะช่วยอะไรบ้างกับรถเครื่องแรงขึ้นเร็วขึ้นหรือยังไงบ้างคะ
คือ ครับคือหลังจากที่ <coughs> เครื่องยนต์ที่เราใช้มานับร้อยปีเนี่ยนะฮะ
100 ปีเลยนะคะ
นับร้อยร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรามองเห็นว่านี่คือจุดด้อยของเครื่องยนต์เหล่านั้น
อืม ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าเมื่อแรงดูดจากกระบอกสูบเกิดขึ้นเนี่ยอากาศที่จะต้องผ่านหม้อกรองอากาศและก็ผ่านท่อยางซึ่งเป็นผิวหยักคดงอเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไออาการไหลของอากาศเนี่ยมันก็จะเรียกว่าที่พี่บอกมันเป็นอากาศมวลวน
อืม
ทำให้ปลายทางเมื่อเข้าไปถึงระบบ เผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
อืม
มันจะด้อยลงไป
กำลังเหลือน้อยลงเอางี้ดีกว่านะฮะ
ฮะ น้อยลงคือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เราต้องเปลี่ยนรูปแบบการไหลของอากาศภายในท่อเหล่านี้นะให้มันไหลบิดพุ่งเป็นเกลียวที่ปลายท่อของที่จะเข้าระบบท่ออากาศเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งแรงดันและความเร็วทำให้มวลอากาศคือ air mass เนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
ออกซิเจนก็เพิ่มเข้าไปในระบบพูดก็พูดเหมือนกับเราติดเทอร์โบให้เครื่องยนต์เดิม
นี
อ๋อ
ครับ
่
แต่เป็นเขาเรียกว่า static turbo คือเข้าไปนอนนิ่งเฉยๆในท่อแต่ว่าสามารถปรับรูปแบบการไหลของอากาศให้เกิดแรงดันแล้วก็ความเร็วปลายทางที่ดีที่สุด
ครับ โอ้โห
ภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่า optimum combustion ทั้งแรงขึ้นคือให้เพิ่มพลังและประหยัดซึ่งมันแปลกประหลาดนะครับถ้าแบบคุณใช้เทอร์โบทั่วๆไปที่บริษัท
ด้วย ว้าว อืม
ครับ
ผลิตขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องความประหยัด
อืม
ใช่ไหมฮะได้แต่พลังแต่ตัวนี้คือนอกจากให้พลังแล้วยังประหยัดด้วย
อืม
และนี่ไปออกมาแล้วกับรายการนักผลิตพันล้านเป็นยังไงบ้างครับผมผลตอบรับหลังจากที่ไปออกรายการมา
ครับ ก็ คนที่ไม่เชื่อก็
ครับ
เชื่อเพราะว่าหลักการเนี่ยเราเหมือนว่า ของเราเนี่ยมันต่างกับทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีตัวนี้เราเรียก Wintec เราให้ชื่อว่า
ครับ
Wintec คือการจัดระเบียบลมก่อนคือฟอร์มลมก่อนใช่ไหมแล้วพอส่งไปที่ตัวนี้ก็จะรีดลมและอัดลม
ค่ะ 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 อืม
หนึ่งชุดจะต้องมีใช้คู่
อ๋
คู่กันแบบนี้นี่คือหลักการ
ใช่ไหมไอ้ว่า
อ
ทำงาน
การทำงาน
คือ
ครับ
หลักการ
คิดมาแล้วว่าให้มันง่ายๆแบบนี้แหละ
ง่ายๆ ครับ
ได้มีการจดเรื่องของสิทธิบัตรอะไรเรียบร้อยยังครับผม
จบเรียบร้อยแล้วครับ
นี
นี่
เอาแล้วนะครับ
่ ฟังประสิทธิภาพกันไปแล้วนะคุณผู้ชมมาดูการทำงานกันดีกว่าค่ะเครื่องนี้ทำงานยังไงบ้างคะ
ครับ
หลังจากไอ้ที่ว่าผ่านหม้อกรองมาแล้วนี่นี่หม้อกรองนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัว SNAB มันก็จะวิ่งสเปซสปะใช่ไหมพอเราใส่ SNAB เข้าไปหนึ่งชุดนะฮะ
ไปเรื่อยเปื่อย ตึ้ง
เปิดปุ๊บ มันจะจัดระเบียบลมให้ลมเนี่ยหมุนเริ่มหมุนเลย มันหมุนใช่ไหมฮะหมุนเป็นเกลียวไหม
อ๋
ค่ะ
มันจะไม่แตะสัมผัสที่ผิวข้างเลย
อ
ค่ะ
ครับ
ความเร็วก็มีขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วลมก็จะวิ่งไปถึงที่หมายได้
ค่ะ
โอ้นี่นะฮะ
ค่ะแล้วเวลา
แล้ว
เห็น
ติดตั้งนี่ติดตั้งกับส่วนไหนของเครื่องยนต์
หลังจากหม้อกรองเนี่ยนะฮะ
อืม
ไปถึงเครื่องเนี่ยมันจะ
ครับ
หน้าตัวเครื่อง
มีช่วง เพราะนี่เรามีครบสูตรของเรา
ครับ
ค่ะ
สูตรเรามี4อย่างนะ
ยังไงบ้าง
คือว่า1คือว่า think better
อืม
คิดดีกว่าใช่ไหม
อ่า
ครับ
perform ทำดีกว่าใช่ไหม
อ่า นี่
look better ดูดีกว่าใช่ไหม
แน่ แน่แน่
แล้วก็สุดท้ายคือ better feeling นะใช่ไหม
นี่ ความรู้สึกที่ดีกว่าเอ
ดีกว่าดีกว่าทุกคนต้อง
เป็นไงล่ะ
อ
ได้นี่ครบสูตรสีสูตร
ไม่ธรรมดานะ
สี
ค่ะ
นะ
ฮะโอ้โหนี่
แล้วอย่างนี้แปลว่าเครื่องยนต์ทุกชนิดรถทุกรุ่นทุกแบบได้หมด
ครับ
ได้หมดได้หมดครับได้หมด
เลยไหมคะ รถไถอะ
โอ
รถไถ้ได้
รถไถ
รถไถยังได้
รถไถเดินตามเลยนะรถมอเตอร์ไซค์ไม่
ได้
คือ
ว้า
พี่พอจะสรุป
มอเตอร์ไซค์ก็ได้เหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่โก้สรุป
มอเตอร์ไซค์กัน
พี่พอจะสรุปได้ว่าถ้าเป็นเครื่องที่เป็นสันดาปภายใน
พี่โก้สรุป
internal combustion นะฮะได้ทุกชนิด
อืม
ครับ
แต่ว่าจะได้ผลจริงๆเนี่ยจะต้องมีท่อนำอากาศและมีหม้อกรองอากาศ
อื
อืม
เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในส่วนที่เมื่อมีไอ้นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะช่วยเสริม
ม
อ่า
ให้กลับไปที่ดีขึ้น
นี่นะฮะ
ค่ะ เอางี้แน่นอนว่าเคยไป test drive มาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยัง
ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ไงบ้าง
เราจะเห็นว่าถ้าเผื่อยังไม่ใส่ SNAB เนี่ยกราฟที่ขึ้นมาทั้งแรงบิดคือ torque และแรงม้าใช่ไหม
อืม
จะเห็นชัดเจนเลยว่า ยังไม่ใส่
ครับ
ใส่แล้วจะพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
โดยเฉพาะตอนเริ่ม accelerate คือเริ่มเร่งเครื่องยนต์เนี่ยประมาณรอบ
อื
2,000 รอบใช่ไหมมันจะโป่งสูงมากประมาณ
ม
อ่า
ถึงเกือบ20%
ค่ะ
ใช่ไหมจากนั้นมามันก็จะ
ครับ
หลังจากที่อากาศเริ่มไหลดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไปแสดงเห็นชัดอีกทีคือตอนที่ best torque
อืม
คือแรงบิดสูงสุดและ
สุดแล้ว
แรงบิดที่ดีที่สุดไม่ใช่สูงสุดแรงบิดดี
ครับ
อืม
ที่สุดคือ best ประมาณรอบมา 3-4,000 รอบมันจะโป่งขึ้นมาอีก
ค่ะ นี่เคยพิสูจน์มาแล้วด้วยแล้วประหยัดน้ำมันล่ะคะ
ชัดเจนครับ
โอ้
เป็น
ประหยัด
เออเรื่อง
ยังไงบ้าง
น้ำมันก็คืออันนี้ไงครับใน
นี้
อ่า
เมื่อ อากาศที่ผสมกับน้ำมันหรือเชื้อเพลิงที่เข้าในท่อเนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าเผื่ออากาศไม่พอ
อืม
สิ่งที่ได้คืออะไรควัน
ครับ
ใช่ไหมคือการสันดาปไม่สมบูรณ์แ
อ๋
อืม
ต่เมื่อนี่ใส่เข้าไปเต็มที่เนี่ยเมื่อ
อ
ID ที่ผสมกันเรียบร้อยเนี่ย
อืม
การสันดาปสมบูรณ์นั่นก็คือผลของการประหยัดนั่นเองครับ
การประหยัดน้ำมันได้
เหมาะกับคุณเลย
และได้พลังงาน
นี
เหมาะกับคุณเลย
แน่นอน
่นะครับมีอายุการใช้งานอะไรยังไง
เออ
ใช้ตลอดชีวิต
เฮ้ย
ตลอดชีวิตใคร
lifetime lifetime
ตลอดชีวิตใครคะ
ตลอดชีวิตรถ
รถยนต์
อ๋อ
แปลว่า
แต่ว่ารถหมดแล้วนะ
ครับ
อ่า
ขายรถไปแล้วถอดไปใส่คันอื่นได้อีก ไม่มีเสีย
นี่ไงนะฮะโอ้โหวัสดุนี่คงทนแข็งแรงนะฮะ
มันเจ๋งตรงนี้ ค่ะ
ยังไงครับมีหลายรุ่นหลายแบบสำหรับ
หลายรถ
ทั้งหมดกี่โมเดลคะ
รถหลายๆขนาด
ก็มีตั้งแต่รถ 1,200 ซีซีถึง 3,000 ซีซีที่ทำอยู่นะ
โอ
ได้ทุกเครื่องยนต์เลยว่างั้นอย่างที่
้
คือใน
บอกไป
นะครับ
ช่วงแรกในการที่ออกตลาดเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้เราก็เลยมีกรอบของการบริการแค่นี้คือจาก
ครับ
1,200 ถึง 2 ถึง 3,000 ซีซี
ครับ
ก็จะเห็นว่ามี เราขนาดต่างๆกันตามไซส์ของรถยนต์
ค่
ครับ
ครับเครื่องยนต์
ะ
2,000 ซีซีเนี่ย
ครับ
มันก็จะขนาดหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าแรงดูดของกระบอกสูบ
ขนาดนี้ อ๋อ
เขาออกแบบที่โรงงานผลิตกันคืออันนี้
ครับ
1,200 ซีซีก็คืออันนี้ใช่ไหมมันจะใกล้เคียงกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากมากคือรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแต่ละพศ มีความเปลี่ยนแปลง
โอ้โห
แต่ว่าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการใช้
ครับ
adjustable พวกนี้ได้คือสามารถปรับแต่งได้ครับ
อือหือนะฮะนี่
และอีกนิดนึงครับถ้าเผื่อรถคันไหนเนี่ยไม่อยู่ในตารางที่เรา research มาในตลาดแล้วเนี่ยเราจะมี remark ว่าถ้าเผื่อคุณต้องการเนี่ยคุณต้องใช้ช่างพิเศษติดต่อกับเราโดยพิเศษเราทำได้แน่นอนครับ
ครับ นี่ ก็ติดต่อมาทางเราถ้าเกิดว่ารถของคุณเป็นรถพิเศษ
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับ
และถ้าคุณผู้ชมสนใจตอนนี้ว่าราคามันจะยังไงแพงไหมอย่างไรต้องติดตามกันต่อในช่วงหน้านะคะ
ว้าว เย้ SNAB เจ้าหนูสู้น้ำมันอุปกรณ์เสริมสมรรถนะเครื่องยนต์นวัตกรรมแบบใหม่สะดวกและปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงตัดต่อหรือแต่งเติมทั้งเครื่องยนต์และตัวถังด้วยตัว SNAB ที่มีประสิทธิภาพในการจัดทิศทางลมภายในท่อนำอากาศเข้าเครื่องยนต์ทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นถึงที่สุดและเครื่องยนต์สะอาดขึ้นส่งผลให้อัตราเร่งของเครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นพร้อมทั้งประหยัดเชื้อเพลิงได้มากถึง 20-30% เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้ในส่วนหนึ่งแล้วล่ะครับ
กลับมา
กลับมาช่วงนี้นะครับกับ
ช่วง
นักประดิษฐ์คิดมาขายนี่จะได้รู้แล้วนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นนวัตกรรมแบบนี้นะฮะที่ช่วยเสริมสมรรถนะของเครื่องยนต์รวมไปถึงข้อดีอีกข้อหนึ่งคือการประหยัดน้ำมันนี่นะครับมีราคาสักเท่าไหร่กันนะครับ
นักประดิษฐ์คิดมาขาย เป็นใครดีคะเป็นพี่โก้หรือพี่หมูด
ให้พี่หมูดีกีว่า
ตอนที่เราไปออกรายการ Millionaire นะฮะก็เราเสนอไปให้ที่
ค่ะ
3,500 บาท
ครับ
ชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่ง
อืม